เนี่ยบ้านพี่เนาะเนี่ย เนี่ยปลูกตรงอย่างเงี้ยก็สวยครับ นี่ บ้านอาจารย์เนาะครับ ไหนบ่นี่ อยู่บ่วันนี้นี่ อุ้ยต้นยูคาครับ เออ ไปเลยเข้าสวนป่าเลย แต่อาจารย์เนาะอยู่ใกล้ๆสวนป่า ดูแลนิดๆหน่อยๆครับ ไปทางทิศตะวันตกครับ ดูสระน้ำตาหน่อย น้ำตัวนี้อึ่งร้องดีมากเลยหน้าอึ่งนี่ อึ่งร้องแงงอกแงงอกแงงอกครับ อุ้ยน้ำใสดีแท้ โอ้ย ครับอุ้ยต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆมีปลาด้วยมั้ยนี่ โอ้ยังไม่ได้สูบนี่ น้ำลึกโอ้ปลาก็เยอะนะเนี่ย น้ำนี่ลึกใช้ได้ครับ โอ้ บัวครับ โอ้ยมีบัวแดงด้วย ขอดูบัวแดงหน่อย อู้ บัวแดงงามๆเลย ไปนั่งพักก่อนเดินไกลมาเหนื่อย เนี่ย ถ้าเดินเหนื่อยต้องถ่ายรูปหน่อยให้คุ้มค่า ราคาของ โอ้มาเจอบัวแดงครับ หาได้ยากครับนี่ โอ้ ลุงจะไปกินน้ำพริกเลยชื่อน้ำพริกอร่อยนะนี่ สดๆนี่ หายากๆของหาเริ่มหายากอร่อยครับ บัวแดงครับบัวแดง บัวแดง ปลาครับเกเรียกปลาสลิดด้วยครับ พ่อมึงแกครับ นี่ ก็เป็นปลากล้วยครับ เดี๋ยวจะเผาถ่านอยู่ฝั่งนู้นครับ กล้วยของแกครับ กล้วยเลย อุ้ย เหลือสองสีใหญ่ตัวนี้สีขาว สีขาวสีกระเดือ ไปแล้วโอ้ย เอาชันอยู่บนบกแล้ว พาลงไหมเนี่ย เอ้ยลงมาแล้ว บอกว่าลงน้ำเก่งนักอ่ะไปลงไปเล่นหน่อยไป เดี๋ยว ลงเลย โชว์เลยเออ ลงไปเลย ลงลงน้ำไม่ไว้เลยโชว์เลยลงอาบไปเลยให้มันเย็นไป เออ อาบพอได้เย็นอ่ะมีใครเย็นเราเย็นเองเลย บ้านที่ไหนก็จะเย็นด้วย จุ่มเลยจุ่มจมูกเข้าไป ว้าว้าติดน้ำติดไผ่ อันนี้ปุ๊บปุ๊บก่อน เฮ้ยเก่งเก่งเก่งทำไมอาบน้อยแท้ทำไมมาอาบมันสะอาดนะอาบมันดูดีหน่อยบ้า อาบแค่นี้มันจะเย็นบ่ แต่เช้าเช้ายังเย็นอยู่ครับ ถ้าอากาศร้อนลงไปแล้วนี่ตุ้มเลย เห็นแล้วครับเลาะหาปลาไหลแล้ว เจอปลาไหลคุกคุกคุกเลย ห้อย ไผ่เยอะใส่ไผ่ไปเยอะเลยครับเต็มเลยครับมันจะไม่ ไผ่ ไหนพี่กระเดือไม่ลงอาบน้ำเหรอ เอาแล้ว นี่ แล้ว แล้วไปแล้วแค่นี้ก็เย็นแล้ว เออ แล้วครับเออเออ เออ เออขึ้นไม่ไหวไป ไปเลยทางนี้ทางนี้ ยังไม่ได้เข้าสวนป่าซะเลย ลงสระซะก่อน มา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  เจอสระดูบัวแดง เอาเอาเดามานี้ เอา ลัดไปนู่นเฉยเลย ลงสระนู่นอีกดิ สามเยอะแถวเนี้ย อ่ะ อุ้ยอุ้ยติดน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดน้ำมาไม่ได้อุ้ยอุ้ย เซ็ตเซ็ตติดน้ำทางนี้มาทางนี้ติดน้ำโอ้ยขาดหนัง มากำลังเป็นหนุ่มกำลังหืน กำลังหืนกำลังฮึด ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ปีหนึ่ง แล้วครับสวนป่าครับ มาถึงสวนป่าแล้วครับ จากทางธุระครับ แล้วครับ อืม อืม ครับ ทางเดิน ทึบเลยครับ ที่ใบเต็มเลยครับนี่ใบ สีเขียวออกมาแล้ว ครับ แล้วประมาณเก้าโมงกว่าครับ อากาศเย็นดีครับวันนี้ครับ ตะวันทำท่าจะร้อนแล้วกลับมาเย็นชุ่มชื่นอีกครับ ไม่ถึงขั้นกับร้อนมากครับ เย็นสดชื่น แล้วครับ